อึ๊บถอนครับอุ้ยตัวแรกมาแล้วครับ ถอนถอนอุ้ยปลาอะไร ปลาอะไรอุ้ย อุ้ยปลาปลากดครับปลากดโอ้ยสวยๆครับปลากด สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนานาที่รักและชื่นชอบในการตกปลาทุกท่านนะครับก็วันนี้ก็ออกหมายครับ <laughs> สามโมงกว่าครับตอนนี้สามโมงเพิ่งมาถึง เพราะว่าติดภารกิจครับสามโมง ตอนนี้ก็สามโมงยี่สิบละ ก็ติดภารกิจครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศหมายครับแถวนี้ก็เป็นหมายบ่อทรายนะครับผมมาคลองครับ นี่ครับบรรยากาศคลอง เกาะนี่ครับปลาไม่รู้ว่ามีปลาขึ้นหรือเปล่า แต่เห็นหัวอีเคลอยตรงนู้นครับ เห็นหัวอีเคไหมครับเดี๋ยวให้ มุดไปแล้วครับ โอเคนะครับหมายคลองครับ คลองธรรมชาติครับ เป็นหมายคลองธรรมชาติ ก็มาลุ้นกันดูครับเดี๋ยว เพราะตอนนี้ผม ตั้งใจว่าจะตกเป็นระยะ สี่จุดห้า นะครับ สี่จุดห้า ก็ไม่รู้จะจะเป็นยังไงบ้างโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตเตรียมของครับตอนนี้ก็มาก็ถึงก็ช้าละ โอเคเดี๋ยวขอเตรียมของแป๊บครับบรรยากาศก็สวยๆครับผมก็ ตอนนี้ก็เตรียมที่เตรียมมาก็ สี่จุดห้า นะครับเป็น ไม้ตาย เป็นไม้ตายหนึ่งตะขอนะครับ ลองลุ้นกันดูกัน โอเคแต่ยังไม่ได้เซ็ตทุ่นเซ็ตอะไรครับ ตัวนี้จะเกะกะหน่อยขอหักออกกันครับ ต้นอะไรไม่รู้ <laughs> อาจจะบังกล้องครับ <laughs> ก็ขออภัยเพื่อนๆพี่ๆนาๆที่อยู่แถวนี้ด้วย <laughs> โอเคครับเดี๋ยว ขออนุญาตเซ็ตทุ่นแป๊บหนึ่งนะครับ ครับผม ตอนนี้ก็เซ็ตทุ่นเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ ตั้งเป็นไม้ตาย หนึ่งตะขอนะครับระยะ สี่จุดห้า นะครับ ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าวันนี้เราจะมีตัวหรือเปล่า ก็หมายนี้ก็เพิ่งเคยเข้ามานะครับ ก็ทางใกล้ๆบ้านพอดีระยะไอ้อะไรนะเขาเรียกว่า ติดภารกิจครับ <laughs> ติดภารกิจติดงาน ตอนนี้ก็สามโมงเซ็ตทุ่นเสร็จ ตอนเปิดก็สามโมงยี่สิบตอนนี้ก็น่าจะสามโมง สี่สิบแล้วครับไปครับ เพื่อไม่เป็นการ เสียเวลาสำหรับ การตกปลาของเราวันนี้ มาลุ้นกันดูว่า <laughs> เราจะมีตัวปลาให้เห็นหรือ ก็ เหยื่อผมก็เดิมๆครับเหยื่อขนมปังปั่นลำ ผสมอะไรนะเขาเรียกว่า ผสมหัวเชื้อไอหัวมะขวิดนิดหน่อย บางทีก็หัวตาลมั่งบางทีก็มะขวิดมั่ง ใส่หัวอาหารหน่อยๆก็ตามนั้นครับก็ไปลุ้นกันดู จะมีตัวให้เห็นหรือเปล่า ครับผม ครับผมก็ ไปลุ้นกันดูครับว่าจะมีตัวหรือเปล่า <laughs> ก็สามสี่ไม้นะครับยัง ยังไม่มีอาการครับ ก็อย่างเงี้ยครับหมายใหม่ครับ หมายใหม่เราก็เอาแน่นอนไม่ได้ครับปลาครับ ถ้ามีตัวก็ก็คงเข้าให้เราครับ อึ๊บถอนครับอุ้ยตัวแรกมาแล้วครับ ถอนถอนอุ้ยปลาอะไร ปลาอะไรอุ้ย อุ้ยปลาปลากดครับปลากดโอ้ยสวยๆครับปลากดโอ้ยโอ้ย นี่ครับ มีปลากดมาด้วยครับตัวแรก สวยๆเลย สวยงามปลากดใสสวย แสดงว่าปลากดชอบเหยื่อเรา เหยื่อเราเป็นเหยื่อที่ เหยื่อที่กินตั้งแต่ปลาหมอครับ <laughs> นะครับปลากดไซส์สวยๆครับเก็บครับเก็บ ครับผมก็เมื่อกี้ก็ไม่กดถ่ายเนาะพอดี มีน้าครับ เขาใส่ตะข่ายตรงนู้น ถัดไปอีกหน่อยตรงโค้งที่ผมให้ดูวิวทีแรกครับตรงโค้ง แล้วก็ข้างล่างข้างล่างตรงแถวนี้ไม่มีครับผมถามเขาละไม่มีตะข่าย เขาบอกเขาใส่ตะข่าย นะครับรอผักบุ้งนะครับ รอผักบุ้งที่เห็นนะครับ ริมผักบุ้ง ตอนเย็น ก็เขาบอกว่าเขาได้ยี่สก ก็ถามเขานะครับเขาพายเรือข้ามไป <laughs> พายเรือไป เขาบอกได้ยี่สกไซส์ประมาณเจ็ดโล ตัวหนึ่งตรงริมผักบุ้งครับ แต่ไม่รู้ว่า ของเราจะมีปลาเข้าหรือเปล่าอุตส่าห์เอาเหยื่อมาให้ แต่ไปติดตะข่าย ไม่มากินเหยื่อ ก็เกินไป <laughs> โอเคครับก็ลุ้นกันต่อเลยครับ <laughs> ยังไงก็ลุ้นกันต่อ มีเหยื่อไม่กินอยากติดตาข่ายก็เอาที่สบายใจเลยครับ ปลาอะไรไม่รู้เขาขึ้นตรงนี้แต่ว่าผมไม่ได้โยนลงตรงนี้นะครับเพราะว่ามันมีท่อท่อที่เขาดูดน้ำตรงนี้ครับ ก็เลยไม่กล้าโยนไปกลัวมันเข้าไปในท่อ เขาดูดน้ำขึ้นไปล้างทรายครับ ฮึบปลาอะไรไม่รู้ครับ เฮ้ย เอ้าสวายจริงด้วย สวายน้อยมาจริงด้วยมาครับ ไซส์นี้ก็ไซส์หมกครับไซส์หมก ฮึบ ฮึบ ฮึบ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  อ้าว โอเคครับก็ได้อยู่ครับ สวายไซส์ <laughs> สวายครับสวายน้อย ดูกันครับกินลึกว่า เรียบร้อยครับ กินลึกครับ อย่างน้อยก็ ปลาหนังมาแล้วครับสองชนิด ก็ได้สองชนิด โอ้โอ้ อย่างเยอะเว้ยสวายน้อยนี่ ได้ปลาหนังมาสองสายพันธุ์นะครับสองชนิด หนึ่งก็ ปลากดครับสองก็สวายครับสวายน้อยมา ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่ครับวันนี้เปิดไม้ใหม่ เปิดไม้ใหม่ไม่ขี้เหร่เท่าไหร่นะจ้ะ สองตัวครับ ก็ลุ้นกันต่อครับจะมีปลาอะไรเพิ่มมาอีกไหม มาแต่ลูกครับแม่มันอยู่ไหนครับ ต้องมีแม่มาด้วย ได้บ้างไหมครับ ปลาอะไรเอ่ย อ๋อ ปลา พวกปลาตะเพียน
ผมน่าจะกลางแล้วละหักเลยละ
อืม
ออกสามคอเขาละ
ก็ เขากลับมาครับเห็นไหมครับก็ได้ตะเพียน ลงข่ายครับก็มันก็มัน ได้อยู่แล้วแหละครับลงข่ายยังไงก็โดน แต่ผมไม่ค่อยชอบครับผมไม่ค่อยชอบลงข่าย ผมชอบแบบนั่งตกให้อาหารมัน ลงข่ายผมมองว่ามันเอาเปรียบไป <laughs> อย่างน้อยเราให้ให้ได้ให้อาหารปลา ให้อาหารปลาเอาเฉพาะตัวที่มัน มากินเหยื่อเรา อย่างตัวอื่นมันไม่กินเขาก็ไม่ได้ให้มัน บางตัวที่กินเหยื่อก็ บางตัวที่มัน ที่มันเหลือจากตัวที่เราได้มันก็เป็นเหยื่อของอาหารปลาตัวอื่นครับก็ ไม่ได้คิดอะไรเยอะแยะ ก็เลย ไม่ค่อยชอบลงข่าย และอย่างการตกปลามัน มันมีความสุขครับสำหรับคนบ้าอย่างผม <laughs> คนบ้าเยอะมันก็เลยมีความสุข อึ๊บโดนครับโดนปลาอะไรไม่รู้ ทุ่นจมครับทุ่นจมมีมาตะเพียนมาอยู่ ไม่ใช่ตะเพียนครับกำมังครับ อึ๊บ ทุ่นค่อยๆจมครับกำมังไซส์สวยครับไซส์ใหญ่เลย ไซส์ฝ่ามืออยู่ ดูครับไซส์ฝ่ามือ อึ๊บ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  เก็บครับเก็บ อึ๊บ ไซส์ฝ่ามือครับ สวยอยู่นะครับกำมัง ใหญ่เลยแหละ ไม่ใช่ว่าสวยใหญ่เลยแหละ ครับผมก็นี่ก็สมควรเก็บเวลานะครับก็เรามาช่วงบ่ายโมงบ่ายบ่ายสามโมงกว่า ก็ตอนนี้ก็ น่าจะห้าโมงกว่าๆนะครับปลาก็ค่อนข้างจะเงียบนะครับ ไม่ค่อยมีปลาตอดเท่าที่ควรเป็นหมายใหม่ครับ เพิ่งมาลองดู แต่ แต่ก็อย่างที่บอกครับ เสือตะข่ายเยอะครับเสือตะข่ายเดี๋ยวก็พายเรือลงตะข่าย ปลาอาจจะตื่นจุดนี้ก็ได้ ก็ไม่ไรครับแบ่งกันทำมาหากินเขาลงตะข่ายแล้วก็ตกปลากัน ก็เมื่อกี้ก็มีนะอีกคนหนึ่งขี่รถมาหาดูยืน ยืนดูปลา <laughs> เขาบอกดูปลา ไล่ไล่ปลาใส่ตะข่ายอะไรนะเขาลงตะข่ายแล้วก็ไล่ ไล่ปลา ครับก็เนี่ยแหละครับที่ปลามันไม่เข้าก็มันจะตื่น ตื่นแต่ก็ไม่ไรครับก็แบ่งกันทำมาหากินครับก็ดูผลงานกันวันนี้ อ่า โอเค ผลงานของวันนี้ ก็ <laughs> ก็ ก็พอได้กับข้าวครับ ก็ นี่ครับ <laughs> สามตัว ปลากดตัวหนึ่งสวายน้อยตัวหนึ่งแล้วก็กระมังตัวหนึ่ง ก็โอเคครับ ก็พอได้กับข้าววันนี้ ก็สามโมงกว่าแล้วมาถึง ก็ยังดีครับที่มีปลากิน <laughs> ก็ยังดีที่มีปลากินแล้วมีเฟรมสวยๆเพื่อนๆได้ดูก็ ก็ฝากเพื่อนๆครับ กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับ ทั้งสองช่องทางครับ ตอนนี้ผมทำทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ครับ ก็ Facebook ก็คนบ้าเย่อฟิชชิ่งครับ ก็ YouTube ก็คนบ้าเย่อฟิชชิ่งเหมือนกันนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับ ช่องน้อยๆของผมนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาแค่นี้ครับ สวัสดีครับ